วบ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 
อุ้ยเนี่ย
อันนี้อันนี้นี่นี่นี่
ยาก
อืม
นี่นี่นี่นับประภานับประภาก่อนกินถือให้ก่อนถือให้ก่อน
โอ้ยเป็นภาระเป็นภาระสุดๆค่ะ
ถือ ถือให้แป๊บนึงยังไม่จบยังไม่จบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะต้องมีทำอย่างนี้อย่างนี้
ว่ายุ่งยาก
อันเนี้ยเดี๋ยวนะไอติมนี่ก็อะโวคาโดเหรอ
อย่างนี้ ไอติมอะโวคาโดพร้อมกับ
แล้วเธอก็โปะเนื้ออะโวคาโดเหรอ
เนื้ออะโวคาโด
แม่ ยุ่งยากมากินตรงนี้อยู่ในถ้วยมีไอติมมีอะโวคาโดโปะ
นี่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 
ครบเลยเหรอนี่เดี๋ยวหนูราดน้ำ
อาแพทอาแพท
อาแพ็คได้ของอาแพ็คแล้ว
เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น
นี่
แล้วก็โรยน้ำผึ้งที่บูมสอนแพทใช่ไหม
ใช่
นิดนิดนึงก็พอลูก
นี่นี่นี่
อ่ะ
ห้าสิบเก้าบาทลื้อจ่ายมาด้วย
ใส่น้ำ
เอาเยอะต้องมาร้านนี้
อุ้ยอุ้ยกล้องกล้องถ่ายกล้องถ่ายกำลังสวยกล้องถ่าย
ช่วยเขาหน่อย
โอ้โอ้
ถ่ายไว้ก่อนเดี๋ยวถ่ายไว้ก่อนอีก
สวยงาม
กดช่วยเขาหน่อย
แป๊บเดียว
สวยงามนี่
ใช่
คนรักอะโวคาโดต้องชอบ
เป็นเป็นตื่นเต้นเพราะปกติเขาจะทำทุกอย่างแบบพังพินาศ
หกพังพี่นา
แต่ครั้งนี้คือ
แม่
ครั้งนี้คือสวย
และหนูชิมหนูชิม
ถูกแล้วถูกแล้วถ่ายไว้ก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พบกับพวกเราผู้
ผู้หญิง
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
หญิงยกกำลังแจ๋วซึ่งวันนี้นะอะโวคาโดนะใครที่บอกว่าเป็นสายอะโวคาโดวันนี้มันจะทำให้คุณกินง่ายขึ้นและแพทเพิ่งได้ไอเดียจากย่าว่าพอเอาอะโวคาโดสดราดกับน้ำผึ้งย่าอันนี้
เฮ้ยแม่
ดีไหม
คือไอเดียใหม่เลยหนูไม่เคยกินเอานี่คือครั้งแรกในชีวิต
แล้วอยู่ตรงนั้นตลอดเลยนะเพราะหน้าหมูเหมือนอะโวคาโดเลยลูกตอนนี้ทรงเซิงหนูได้เลย
ใช่
สวยเขียว
สวย
ที่คุณกำลังกินอยู่และคุณกำลังว้าวอยู่ทั้งนมอะโวคาโดไอศครีมอะโวคาโดและอะโวคาโดสดแบบนี้ร้านร้านไขมันดีอะโวคาโดนั่นเอง
บูม บูมหกแล้ว
ย่าเขาความ
คุณนุกมาช่วยหน่อยคุณนุก
คุณนุกสวัสดีเขาความกินอย่างนี้นี่นี่นี่
สวัสดีค่ะ
วิธีการกินไอศครีมโคนที่นี่กินแบบนี้หรือเปล่าคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วจะทำประดิษฐ์ตักมาอย่างดีแล้วเสร็จแล้วมาคว่ำ
พี่นุกเล่าเลยว่าทำไม
มันหยดไง
น้องนุก
ร้านเราอะถึงเน้นอะโวคาโดเราไปเอาไอเดียนี้มาจากไหนคะ
ค่ะ ค่ะร้านเราเนี่ยค่ะเริ่มต้นมาจากการที่แบบขายอะโวคาโดผลสดก่อนแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
หนูเนี่ยชอบกินอะโวคาโดค่ะก็เลย
อ่า
เล ย
ก็เลยนำมาปั่นขาย
ชื่อน้องชื่อร้านร้านไขมันดีอะโวคา
อุ๊ย
ใช่ค่ะ
โดทำไมตั้งชื่อชื่อนี้
ค่ะเป็นเนื่องมาจากอ่าคำว่าร้านเนี่ยค่ะมาจากเงินล้านนะคะ
ร้านนี้
อ่า
แล้วก็ไขมันดีก็คือมาจากตัวอะโวคาโดค่ะ
ค่ะ
เราขายเป็นร้านไขมันดีที่มีเงินล้านแล้วก็มีไขมันดีที่เป็นร้อยร้อยล้านด้วยค่ะ
โอ้โห
โอ้ชอบคอนเซปต์ว่า
ชอบอ่ะ
ทุกเมนูของที่ร้านนี้เนี่ยคือไขมันดีกินแล้วอารมณ์ดีด้วย
อารมณ์ดี
ค่ะ
ยังไงคะกินแล้วอารมณ์ <laughs> กินแล้วอารมณ์ดีมันดียังไงคะ
ค่ะ ค่ะเนื่องจากเมนูของเราเนี่ยค่ะอร่อย
อร่อย
คนที่ทานของอร่อยเนี่ยค่ะทานแล้วก็จะอารมณ์ดี
แต่จะบอกว่าอะโวคาโดที่เนี่ยราคาดีมากนะนี่เป็นอะโวคาโดจากที่ไหนคะ
แล้วอะโวคาโดของเรา
ค่ะอันนี้มาจากเราจะนำเข้าในแต่ละช่วงเนี่ยค่ะไม่เหมือนกันนะคะ
จ้ะ
ค่ะ
อย่างช่วงนี้มาจากประเทศพม่าค่ะชื่อพันธุ์ว่าพื้นเมือง
แต่ละพันธุ์มันมีความ ต่างกันยังไง
ต่างกันยังไงคะ
ต่างกันที่รสชาติค่ะคุณแพท
อะอย่างอันเนี้ยอันเนี้ยรสชาติเขาจะเด่นเรื่องอะไรคะเนี่ย
บาง อันนี้จะเด่นในเรื่องของความมัน
ค่ะ
ค่ะมันจะออกมันๆแต่ว่าไม่ได้หนึบมาก
ครีมมี่ อ่า
ใช่แต่ถ้าอย่างแบบบางช่วงที่เป็นช่วงของศูนย์สามสี่หรือ
อืม
ค่ะ
ว่าเป็นช่วงของอ่าบูธเจ็ดอย่างเงี้ยค่ะเนื้อมันจะมันเป็นพิเศษ
ค่ะ
ศูนย์สามสี่ของพันธุ์ไทยใช่ไหมลูก
เป็นของเวียดนามค่ะ
อ๋อเวียดน
ใช
เวียดนาม
าม
่
อ่ะ เพราะฉะนั้น
แสดงว่ามีทั้งพม่าเวียดนาม
ใช
เวียดนามไทย
่ ไทยก็มีนะคะ
ไทยไทยเป็นไงไทยไทยดีไหม
แล้วแต่ฤดู
ไทยก็อร่อย
รสชาติของไทยเป็นยังไงพี่หนู
รสชาติของไทยมันจะออกมันๆเหมือนกันค่ะแต่อาจจะยังไม่ได้หนึบมากค่ะ
ไม่ได้หนึบมาก
อ๋อแต่อันนี้คือพม่าคือที่เรากินกันอยู่นี้คือ
ใช่
จะมีความกรอบของไทย
ของพม่า
แล้วมาดูเมนูหน่อย
อร่อยมาก
เมนูอย่างน้ำปั่นนี่เริ่มต้นเท่าไหร่คะ
น้ำปั่นที่ร้านเริ่มต้นเมนูละหกสิบบาทค่ะ
หกสิบบาท
ฮะ
มีเมนูอะไรบ้างคะ
ราคาน่ารักจังเลย
มีเห็นมี mix หลายอย่างมาก
มีหลายอย่างมากเลยค่ะเริ่มต้นเป็นอะโวคาโดนมนมสดค่ะตัวนี้เป็นนมสด
นี่ อะโวคาโดนมสด
ใช่ แล้วก็มีอะโวคาโดนมสดกล้วยน้ำผึ้งค่ะ
ค่ะ
แล้วก็นมสดน้ำผึ้งค่ะตัวนี้ตัวนี้จะเป็นอะโวคาโดนมสดมะพร้าวค่ะ
โอ้โห
อ่านมสดมะพร้าว
อืม
อะโวคา
และ
จ้ะ
โดนมสดคาราเมล
อันนี้
อันนี้คาราเมล
ค่ะ
อันนี้คาราเมล
ใช่ค่ะ
และอันนี้ลูก
ตัวนี้จะเป็นอะโวคาโดโยเกิร์ตค่ะ
โยเกิร์ตป่ะคะ
เฮ้ยอันนี้ดีมากเลยนะ
อ่า
ใช
คุณคือ
่
แล้วอย่างตัวไอศครีมเนี่ยเราเราทำยังไงมันมันถึงกลายเป็นไอศครีมอะโวคาโดแบบเนี้ย
อะโวคาโดเนี่ยมันดีอยู่แล้ว ไอศครีมเนียนมาก
เนียนๆแบบเนี้ยน่ากินแบบนี้ได้คะ
อืม อร่อย
จุดเริ่มต้นเลยอะค่ะคืออะโวคาโดมันจะไม่มีกลิ่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยต้องใส่เนื้ออะโวคาโดเข้มข้น
อืม
อืม
ถึงจะได้ความมันความหอมของอะโวคาโดเหมือนที่คุณแพทได้ชิมไป
อือหือ
อืม
คือไอศครีมของเรามีผสมนมลงไปด้วยไหมฮะ
มีผสมนมด้วยค่ะ
อยู่แล้วเพราะเราต้องทำเป็นไอศครีม
ใช่
อร่อยมาก
แต่เราจะเน้นเนื้ออะโวคาโดเพราะรู้เลยว่าไอศครีมของเขานะคะเนื้อเนียนมันไม่เหมือนแบบเหมือนเรากินไอติมทั่วไปอ่ะมันเนียน
ครีมมี่มากอ่ะ
ราคาเพราะว่ามันมีหลายไซส์อย่างไอติม
ใช่ แล้วอย่างสกู๊ปเล็กๆอย่างนี้เท่าไหร่คะ
อืม
ค่ะเราเริ่มต้นที่สามสิบเก้าบาทค่ะ
สามสิบเก้า
เป็นอย่างนี้แต่เราก็ใส่เนื้ออะโวคาโดด้วยเวลาเสิร์ฟใช่ไหมคะแล้วอัน
ใช่
อันนี้
นี้
ค่ะ
ใส่ไหมหรือไม่ใส่
ตัวตัวถ้าเป็นตัวหนึ่งสกู๊ปไม่ได้ใส่ค่ะ
สามเก้าไม่ต้องใส่
อ๋อไม่ต้องใส่
แต่ถ้าขยับขึ้นมา
อย่างตัวนี้นะคะเป็นอะโวคาโดแบบสามสกู๊ปโปะเนื้อท็อปปิ้งนะคะเริ่มต้นที่หกสิบเก้าบาท
อืม
โอ้
อ่า แล้วอย่างอย่างโคนที่มุมทำเมื่อสักครู่อะค่ะ
ไม่แพงอ่ะ
ของคุณบูมนะคะเริ่มต้นที่ห้าสิบเก้าบาทค่ะ
แล้วก็ค่าปรับไปอีกห้าสิบค่ะเพราะคุณทำเขาขนาด
<laughs>
คุณไม่เพราะว่ามันมันทะลักไง
นั้น
และไซส์ใหญ่ๆอย่างของย่ามีคนสั่งไซส์ใหญ่ย่าจริงๆเหรอ
มีค่ะ
นี่กี่สกู๊ปกี่สกู๊ป
ตัวนี้สิบสกู๊ป on topping เนื้ออะโวคาโด
โอ้โห
เท่า
ค่ะ
แล้วใส่
ไหร่จ้าพี่นุ๊ก
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
โอ้ตายเกินอ่ะ
คุณเดี๋ยวก่อนนะ แล้วทำไม
เราใส่อะโวคาโดคือแน่นดูดิแน่นมากอะคุณ
อะโวคาโดคุณได้แบบ ใช่ให้แน่นมากอะ
กินต้องกินหลายคนแล้วอันเนี้ย
ร้านอยู่ตรงไหนพี่นุ๊กร้านพี่นุ๊กอยู่ตรงไหน
ออกบูธตามห้างด้วยสามารถดูได้ใน
อืม
อ๋อหมายถึงว่าพี่นุ๊กกำลังจะบอกว่าไม่มีหน้าร้าน
เพจ ติดตามได้นะคะในเพจร้านไขมันดีอะโวคาโดค่ะ
น้องนุ๊กพี่เห็นเป็นน้ำอะโวคาโดอยู่ตรงนั้นน่ะ
นี่
จะเป็นอะโวคาโดแบบขวดค่ะจะมีสามสูตรเลยค่ะ
น้ำ เอ่อฝาเขียวนี่คือ
ตัว ฝาเขียวจะเป็นอะโวคาโดน้ำมะพร้าวค่ะตัวนี้
อ่า แล้วก็มีฝาทอง
มีฝาทอง
ตัวนี้ อะโวคาโดไม่หวานเลยค่ะ
เอ้ยดี
แล้วมีฝาดำ
ส่วนตัวนี้จะเป็นอะโวคาโดหวานน้อยค่ะ
แต่ว่ามีนมถูกไหม
โหดูครีมมี่
มีนมค่ะคุณแพท
มีนมเขาจะได้ความมันๆของนมและเนื้ออะโวคาโด
แล้วสูตรไหนขายดีที่สุดพี่นุ๊ก
อืม
สูตร
สูตรยายบูมไหมฝาทอง
หวานน้อย
คือครีมร้อยเลยจริงๆอ่ะ
อุ๊ยแต่น้ำมะพร้าวดีมากเพราะหอมน้ำมะพร้าวใช้น้ำมะพร้าวแท้ๆเลยไม่
ค่ะ
ร้านร้านไขมันดี
ชอบน้ำ
ขอบคุณด้วยนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะค
ค่ะ
คะพี่นุ๊กค่
ค่
ะ
จริงๆนี่เรา
ะ
ะ
ทานเป็นของหวานนะอะโวคาโดจริงๆเป็นของคาวได้เป็นสลัดเป็นอะไรได้นะ
เฮ้ย ค่ะ
ใช่ พูดถึงของคาวก็อยากกินแบบกะเพรานะวันนี้ขอแบบเมนูแบบ
เนาะ อืม อืม กินเยอะเลย
ง่ายๆได้ไหม
กะเพราแม่
กะเพรา
ร้านเจ้าเนื้อไหมร้านเนี้ยใครที่บอกว่าอยากกินความอร่อยความแซ่บความนัวเชิญร้านนี้ค่ะ
ปกติย่ายิ่งตึง จ้ะ จ้า
ไทยประยุกต์อะครับใช่ครับฟิวชั่นอะไรเงี้ยครับแต่มันไม่ได้ฟิวชั่นจ๋าอย่างแกงคั่วเนี่ยที่เป็นพริกแกงหอมๆจากเมืองกาญอะไรเนื้อที่ร้านจะเป็นเนื้อหั่นเต๋านะครับจะไม่เหนียวนะ เนื้อที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นเนื้อที่ไม่มีผังผืดอยู่ด้านในอะไรเงี้ยผมคัดมันมาแล้วตัวเนื้อเนี่ยเคลือบกับน้ำซอสของผมอะไรเงี้ยมันจะ อร่อย
สายเนื้อ lover
แหมหน้าพี่เขาดูอารมณ์ดีมากเลยนะ
ต้องเจอ
เจ้าเนื้อทอง
ถ้าไปถึงอยากแนะนำเมนูที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือกะเพราเนื้อออสเตรเลียแม่
เฮ้ย
เนื้อหั่นเป็นเต๋าสี่เหลี่ยมผัดกับซอสกระเพรา
ดูดิ
homemade สูตรของทางร้าน ส่วนอันนี้คือแกงคั่วเนื้อวากิว และอันนี้คือข้าวผัดมันเนื้อ อันนี้คือซุปเห็ดทรัฟเฟิลจะเสิร์ฟมาพร้อมกับครัวซองนะคะ
ไม่ใช่ อ๋อ อ่า
ส่วนอันนี้คือซีซ่าสลัดน้ำสลัดของเขาก็เป็น homemade ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่เที่ยงจนถึงสี่ทุ่ม อยู่คลองลำเจียก ยี่สิบห้า ย่านเกษตรนวมินทร์ร้านชื่อว่าเจ้าเนื้อทองอ่ะ
สไลด์บางๆนี่มาเป็นผัดแบบเป็นเต๋าอะชิ้นแบบโอ้โหแล้วแบบ
เออ มัน the best ย่า
เราไม่ต้องให้เหนียวมากนะแบบแค่แบบ medium rare
ย่าอันเนี้ยมันมีปริมาณไหมว่าเราควรกินอะโวคาโด คือแพทก็ไม่รู้ว่าแพทกินเยอะไปไหมอ่ะ
คือณปภากินเหมือนข้าวชามข้าว
ไม่วันละลูกวันละลูกวันละลูก
อ่ะไปไปเป็น brunch บ้างดีกว่าให้เด็กๆเขากินแบบว่า
อืม
อะโวคาโดไปเป็น brunch สไตล์ออสเตรเลียเอ๊ะเขาเป็นยังไงนะ
ค่ะ
brunch ออสเตรเลียเขากินแบบไหนร้าน Reminder Australian Brunch แถวบางกรวยกันค่ะ
เชฟของเรานะคะ สิบ ปีจากออสเตรเลียค่ะ อาหารมี brunch มีสปาเกตตี้ มี pork rib นะคะ อยากให้ลูกค้าได้ลองมาทานกัน ทางร้านเป็นร้านออกแนว family นิดนึง คืออยากเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะ
ร้านนี้ Reminder จ้ะ Reminder Australia Brunch Coffee นะคะเป็นร้าน brunch สไตล์ออสเตรเลียที่เปิดให้บริการมาแล้วกว่า สอง ปี คุณอ้อนเนี่ยแกเคยเป็นเชฟที่ออสเตรเลียมาก่อน แกก็นำประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีเนี่ยมารังสรรค์เมนูให้กับเข้ากับรสนิยมไทยแต่ว่า
อืม
อุ้ยอันนี้น่ากินจังเลยอ่ะ
ยังคงความ brunch สไตล์ออสไว้ อันนี้สปาเกตตี้ครีมซอสเห็ดทรัฟเฟิลเนื้อปูที่มันข้นนี้คือเขาใส่เนื้อปูเยอะมากสปาเกตตี้พริกแห้งไก่อบค่ะเส้นเขาจะเหนียวนุ่ม
อืม เนี่ยหนูอยากกินอันเนี้ยสปาเกตตี้แค่
ไก่ อบชิ้นใหญ่แล้วรสชาติมันจะมีสปาเกตตี้มีความเผ็ดๆด้วยซี่โครงหมูบาร์บีคิวค่ะเนื้อหมูเขาจะนุ่มชุ่มซอสบาร์บีคิวมากๆแล้วแบบเลาะมันหลุดจากกระดูกเลยอ่ะอีกเมนูหนึ่งนะคะที่หลายๆโต๊ะที่เอาเด็กๆไปเขาจะชอบ fish and chips ค่ะใช้เนื้อปลากระพงนะสดๆเลยแล้วก็มาทอดกรอบนอกนุ่มในขนมปัง sourdough พร้อมกุ้งซอสยูสุพอนสึนะคะ
คือเขาทอดแบบ
top ด้วยไข่กุ้งอะโวคาโดและ rocket สลัดหรือจะเป็นขนมปัง sourdough พร้อม smoked ham
อันนี้อันนี้อันนี้มู อยากกินอันนี้
เสิร์ฟพร้อมกับไข่ดาวน้ำและซอส hollandaise นะคะครัวซองกับ smoked salmon ก็มีเพิ่มรสชาติด้วยอะโวคาโดและมะเขือเทศ
อุ้ยอุ้ยเขาต้มดีจังเลยอ่ะ
เลยอ่ะค่ะนี่เครื่องดื่มดีมากน้ำส้มคั้นสดผสมเอสเปรสโซ่น้ำมะพร้าวสดผสมมัทฉะน้ำมะพร้าวเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์และวันหยุดพิเศษตามเทศกาล เก้าโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นค่ะร้านอยู่ซอยวัดหูช้างบางคูเวียงบางกรวย นนทบุรี
อ่ะเดี๋ยวพักแป๊บนึงดีกว่าช่วงหน้าเป็น
ค่ะ ช่วงหน้ามีอะไร
ทำไม
เรื่องใกล้ตัวนะ
ใกล้ตรงไหน
ใกล้ตัวเธอเหรอ
คุณผู้ชายทุกคนคุณคุณพ่อพออายุเยอะขึ้นน่ะ
อ่ะ เออ เออ
ผู้ชายทุกคนจะมีปัญหาเกือบหมด คุณต้องระมัดระวังเรื่องต่อมลูกหมากคุณ
เรื่อง โอ้ยอย่างนั้นใกล้ตัวเลย
ช่วงหน้าเดี๋ยวมาถามคุณหมอนะคะหนุ่มๆคนไหนหรือว่าสามีของย่าอยากจะตรวจนะคะเรื่องราวของต่อมลูกหมากและการเป็นมะเร็งกับของผู้ชายเนี่ย
จ้ะ อ่า
ใกล้ตัวมากๆพักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ
ช่วงคุยกับหมอ
บอกเลยนะเรื่องนี้ย่าใส่ใจมากเนื่องจากว่าคนข้างๆก็มีความเสี่ยงไงนะคะเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมากเขาเรียกว่าเป็นภัยเงียบของผู้ชายวัยทอง เนาะเสี่ยง
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยคุณภรรยาหรือว่าครอบครัวลูกๆหลานๆก็ต้องคอยดูนะ
ฟังนะคอยฟังด้วย
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยนะคะจำเป็นจะต้องตรวจตลอดเลยนะคะแล้วก็ผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ยจะอายุอยู่ระหว่างที่เป็นคุณพ่อเราพอดี
อืม ใช
คือ ห่กสิบ ปีถึง เจ็ดสิบเก้า ปีค่ะ
แต่อย่าเพิ่งกังวลไปนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยชายสูงอายุหรือชายสูงวัยเนี่ย ถ้ามีการตรวจคัดกรองแบบนี้ทุกปีนะคะ เจอเร็วเอาพูดง่ายๆ ก็สามารถรักษาหายได้ค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้เรามาถามคุณหมอดีกว่าค่ะเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมากนะคะนายแพทย์นุพัฒน์ยอดคุณธรรมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาศัลยศาสตร์ทางเดินปัสสาวะและระบบสืบพันธุ์เพศชายโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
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 คุณหมอค่ะ
ค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จริงหรือเปล่าคะที่เขาบอกว่าโรคมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยถือว่าเป็นอันดับที่สี่ที่พบบ่อยในชายไทย
เมื่อก่อนเนี่ยเราติด top ห้า มาตลอด ปัจจุบันนี้เราขึ้นมาเป็นเบอร์สองรองจาก
โอ้
โอ้
มะเร็งปอดในผู้ชายแล้ว
ว้
นะครับ
เฮ้ย
าย
ใช่นะครับ
น่ากลัวจังเลย
จากตอนแรกเป็นห้า top ห้า สี่ตอนนี้ขยับมาเป็นสอง
สอง
ใช่
น่ากลัว
อุ้ยตาย
ครับ
แล้วแล้ว
อันดับหนึ่งยังคงครองแชมป์คือมะเร็ง
คือมะเร็งปอดครับ
มะเร็งปอด
ปอด
โอ้โหอาจารย์คะแล้วมะเร็งต่อมลูกหมากมันเกิดจากอะไรอะคะอาการเป็นยังไงด้วยคะอาจารย์
นะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยครับสาเหตุเนี่ยเรายังไม่ทราบชัดเจนนะครับส่วนหนึ่งก็เกิดจากกรรมพันธุ์เหมือนกันนะครับประมาณสัก
อืม อ๋อ
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เกิดจากกรรมพันธุ์อย่างเช่นคุณพ่อเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากตัวลูกมีโอกาสจะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากได้สูงขึ้นกว่าคนทั่วไป
มีสิทธิ์
โอ้ย
อืมค่ะ แล้วแล้วอาการที่บ่งบอกว่าเนี่ยเราจะเริ่มเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากอาจารย์
ความน่ากังวลของมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยนะครับก็คือมันมักจะไม่มีอาการโดยเฉพาะในระยะแรกๆนะครับ
อุ้ย ค่ะ
แล้วก็จะไม่ไปมีอาการอีกทีเนี่ยก็คือตอนที่มันไปเยอะแล้ว
โอ้โห
ค่ะ
นะครับอย่างเช่นมันกระจายไปกระดูกก็จะไปปวดกระดูกหรือว่ากระดูกหักง่าย นะครับแค่เท้าแขนแค่นี้ครับก็กระดูกหักแล้ว
กระดูกหักแล้ว
หักเลยนั่นไปกระดูกแล้วไง
อุ้ยแล้วปัจจัยเสี่ยงอื่นๆล่ะคะที่มันสามารถที่จะส่งผลให้กระทบคุณผู้ชายเนี่ยเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากได้เนี่ยมันมีอะไรบ้างคะ
เออเออมี ค่ะ
โอ้ตอนนี้ก็คืออย่างที่เรียนไปเลยครับว่าส่วนใหญ่เรายังไม่ทราบสาเหตุ
โอ
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือความน่ากลัวของมันนะครับที่ทำให้เราเรียกว่าแทบจะหาทางป้องกันมันแทบไม่ได้เลย
้ เราไปตรวจคัดกรองอะไรก่อนเหมือนมะเร็งอื่นๆไม่ได้เหรอคะอาจารย์
อ่าแต่ว่าการคัดกรองเนี่ยครับจะช่วยได้เลยนะครับเป็นประเด็นหลักของเราเลยนะครับ
อ่า ค่ะ
ซึ่งการคัดกรองนี่ก็ง่ายมากๆเลยครับเพียงแค่เรามาตรวจเลือดครับผม พอเกณฑ์อายุถึงปุ๊บนะครับมาตรวจเลือดแค่นั้นเองนะครับ
อ๋อ ตรวจเลือดไม่ต้องไปทำเมมคล้ายๆกับแมมโมแกรมเหมือนเหมือน
ของ
เออ
ผู้หญิง
อ่าเหมือนโดนหนีบผู้หญิงจะต้องโดนหนีบอะไรใช่ไหม
ผู้หญิงไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
เขาก็จะไม่ผู้ชายโดนหนีบมัน
เดี๋ยวนะ
ไม่ดิฉันอยากรู้ไงคือบางคนอะเอาจริงๆนะบางคนไม่เคยตรวจมะเร็งต่อมลูกหมากอะคุณ
แต่เห็นว่าเมียไปตรวจมะเร็ง
มะเร็งเต้า
อ่า
เต้านม
นมก็ต้องหนีบใช่ไหม
ตัวเอง จะไปหนีบโอ้ไม่ต้องหนีบ
แล้วแบบคุณผู้ชายก็ไม่กล้าตรวจเพราะว่ากลัวถูกหนีบอย่างนี้
หนีบ
อ่
ไม่ได้
เข้าใจ
า
หนีบ
ผิดแล้วเจาะเลือด
เมื่อเมื่อก่อนคุณผู้ชายหลายๆคนก็กลัวครับเพราะว่าจะได้ยินการการพูดมาว่า
ใช่ค่ะ
อ่า
หมอต้องตรวจทางทวารต้องล้วงนิ้วเข้าทวารก่อน
อ๋อใช่ใช่ค่ะอันนั้นน่ะ
อ่า
ปัจจุบันนี้ครับเราไม่จำเป็นต้องทำแล้วแค่ตรวจเลือดอย่างเดียว
ค่ะ
ตรวจเลือด
แล้วมันผลออกมาคือมันเห็นเลยว่าเรามีความเสี่ยงหรือเป็นแล้วหรือยังไงคะมันถึงชัดออกมา
อ่า อ่าผลออกมาครับมันจะบ่งชี้เฉยๆครับว่าน่ากังวลหรือยัง
บ่งชี้
อ่าถ้ากลุ่มที่ผลเลือดออกมาดูแล้วไม่น่ากังวลนะครับ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ก็ติดตามเรียกว่าคัดกรองทุกปีไปได้
อ๋อก็
แต่ว่าถ้าเลือดผลเลือดมันเข้าเกณฑ์นะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
อันนี้อาจจะต้องมีการตรวจเพิ่มเติมอย่างเช่นต้องมีการตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ นะครับหรือว่าต้องตรวจชิ้นเนื้อต่อมลูกหมากเพิ่มเติม
อ่า อาจารย์คะถ้าเกิดว่าเป็นเยอะนี่มันอันตรายถึงชีวิตเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับถ้ามันเป็นเยอะมีการลุกลามไปแล้วมีโอกาสถึงขั้นเสียชีวิตได้เลย
คือรักษายากแล้ว
อื
ใช่
ทีนี้ถ้าเกิดอาการที่ที่มันรู้สึกว่าอาจารย์ว่าอ่ะมันแทบจะไม่เจออาการเลย
ม
ครับ
อาการที่เข้าขั้นว่ามันไปเยอะแล้วเนี่ยมันเบื้องต้นมันมีอะไรบ้างคะ
เบื้องต้นเบื้องต้น
อืมเอ่อหลายๆคนอาจจะคิดว่าการที่อยู่ๆปัสสาวะลำบากปัสสาวะไม่ออกปัสสาวะไม่พุ่งเนี่ยเป็น อาการหนึ่งของมะเร็งต่อมลูกหมากหรือเปล่านะครับ
ใช่ไหมคะ
อันนี้บอกได้เลยว่ามันไม่ใช่
อ่า
นะครับอาการพวกนี้เป็นเรื่องของต่อมลูกหมากโต ซึ่งต่อมลูกหมาก
อ่ะ
อ๋อเราเข้าใจผิด
โตเนี่ยโตทุกคนผู้ชายทุกคนอายุมากขึ้นโตทุกคนเพียง
อืม
อืม
แต่ว่าใครมีอาการเร็วช้าแค่นั้น
แต่ต่อมลูกหมากโตไม่ได้อันตรายไม่ได้เป็นถึงขั้นมะเร็ง
ไม่อันตราย คิดว่ามันเป็นเหมือนริ้วรอยครับ อ่าแค่นั้นเลยไม่อันตราย
อ๋อ ริ้วรอยในชีวิตมันโตขึ้น
นะครับ ใช่แต่ส่วนมะเร็งเนี่ยมันเอาชีวิตเราได้เพราะงั้นเรา
อ๋อมัน
โอ้
ต้อง
อ่ะ
โห
มาคัดกรอง
แล้วอย่างนี้วิธีการรักษาล่ะคะถ้าคนที่ตรวจไปอันดับแรกเลยพอรู้ว่าเรามีเชื้อนิดนึง
อ่า
ติดตามอาการไปเรื่อยๆแล้วรักษาต้องกินยาหรือตัด
ทำยังไงได้
ตัดทิ้ง
อ๋อ
คุณบูมเข้าใจผิดอีกแล้วคุณหมอต้องรีบอธิบาย
อ่ะไม่อย่าง
อะไร
เขาจะพูดถึงตัดทิ้ง
มะเร็งเต้านมบางคน
อ่า
เอามะเร็งเต้
ตัด
ต้องตัด
านมยังตัด
เต้า
ทิ้ง
อ่ะ
อ่าเรียกได้ว่าเรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยครับถ้าเราเจอเร็วมันมีโอกาสรักษาให้หายขาดได้เลย
อันนี้ตัดไหมคะ โดยไม่ต้องตัด
ค่ะ
นะครับโดยที่การผ่าตัดเนี่ยยังเป็นการรักษาหลักของเราอยู่
อ๋
แต่ว่าการผ่าตัด
อ๋อ
อ
ต่อมลูกหมากครับต่อมลูกหมากเนี่ยมันอยู่ข้างในตัวเรามันไม่ได้เป็น
ค่ะ อยู่ข้างนอก
ส่วนอื่นที่ห้อยโหนโจรทะยานอยู่ข้างนอก
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นเราตัดต่อมลูกหมากเนี่ยเราไม่ได้ทำให้เสียภาพลักษณ์แต่อย่างใด
คุณจินตนาการ
อ๋อโอเค
นะครับผมยังหล่อเหมือนเดิมนะฮะยังมีศูนย์ถ่วงที่ดีเหมือนเดิม
อันนี้ดีมากเพราะอะไรเพราะแพทกลัวว่าเดี๋ยวจะมีหลายๆคนเข้าใจ
นะครับ
เข้าใจผิด
ผิด
เออ
อ่า
แล้วที่ยอมป่วยยอมที่จะ
ไม่ยอมไปหาหมอ
ไม่ยอมไปหาหมอเพราะกลัวว่าจะมาตัดของผม
ใช่ ตัด
คือต่อมลูกหมากมันอยู่ภายในร่างกายเราเหมือนพวกต่อมไทรอยด์พวกอะไร
เออ
ใช่
ส่วนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเขาเรียกว่าอัณฑะเราพูดตามภาษา
อ่ะ
ใช่
แพทย์
ถูก
ถูกต้องถูกต้อง
ไม่ต้องกังวล
เจอเร็ว
เจอเร็วมีโอกาสรักษา
รักษาเร็ว
ใช่
อ่า
ก็มีโอกาสหายได้
ใช่
ค่ะ
นี่แหละ
แล้วยิ่งปัจจุบันนี้ครับการรักษาด้วยการผ่าตัดเนี่ยเรามีการผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์
ค่ะ อ๋อเหรอคะอาจารย์
นะครับมีหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดทำให้ผลการรักษามันดียิ่งขึ้น
แล้วมันก็แม่นยำ
มันแม่นยำมันช่วยแก้ปัญหาต่างๆได้นะครับ
แล้วก็ต้องมีเคมีบำบัดอะไรไปด้วยกันไหมคะอาจารย์หรือว่ายัง
เออถ้าเป็นแค่ในระยะแรกครับถ้าเราผ่าตัดได้ทัน
ค่ะ
ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยครับผ่าตัดแล้ว
ว้า
แล้วถ้าสมมติ
จบ
ว
ว่าบางคนเริ่มมีอาการที่มันแบบรุนแรงขึ้นอาการมากขึ้นเคมีคือเราก็ต้อง
ค่ะ ก็อาจจะต้อง
รักษาเหมือนผู้
จำเป็น
อ่าอันนั้นก็จะมีเรื่องของการฉายแสง
ป่วยมะเร็งทั่วไปเลยไหมคะ
ค่ะ
หรือว่ามีการให้ยาเคมีบำบัดยามุ่งเป้านะครับอันนี้ก็จะมีอีกหลายรูปแบบ
ค่ะ อ่าทีนี้
นะครับแต่ว่าเรียก
อืม
ผู้ชม
ว่ารักษายากแล้ว
ค่ะคุณผู้ชมหลายๆคนฟังแล้วแบบอุ้ยอยากไปตรวจอาจารย์คะเรามีเกณฑ์ไหมใครบ้างที่ควรไปตรวจมะเร็งต่อมลูกหมากแล้ว
นะ โอ้อันนี้อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยครับ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ครับเราเริ่มให้ตรวจเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราแนะนำให้เริ่มคัดกรองที่อายุ สี่สิบห้า ปีในคนที่ไม่มีความเสี่ยง
สมัยก่อนหกสิบถูกไหมอาจารย์
เมื่อก่อนเราเริ่มที่ หกสิบ ครับแล้วก็ถัดมาเป็น
อ่าแต่ตอนนี้
ห้าสิบ ตอนนี้ สี่สิบห้า แล้ว
อ๋อ
เพราะอย่างที่บอกว่ารีบเจอเร็วเรารีบรักษาให้หายขาดได้ใช่
อ๋อ
ค่ะ
คือสี่สิบห้าไปตรวจคัดกรองได้เลย
ใช่
ใช่แล้วเห็น
แต่ว่าถ้าใครมีความเสี่ยงครับอย่างเช่นคนในครอบครัว
อ่า
ค่ะ
คุณพ่อเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากหรือพี่น้องสายเดียวกันเนี่ยเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากอันนี้เราแนะนำให้เริ่มตรวจที่
พันธุกรรม อืม ค่ะ
สี่สิบ ปีเลย
นะไปตรวจแต่เนิ่นๆนะ
อ่า ไปตรวจเลยจริงๆแล้วเราตรวจสุขภาพกันทุกปีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แค่
ใช่ค่ะ
add add topping ไปนิดนึงใช่ไหมคะเห็นบอกว่าในวันที่หกกุมภานะคะเดี๋ยวจะมีงานเกี่ยวกับมะเร็งต่อมลูกหมากด้วยอันนี้คืองานอะไรคะคุณหมอ
อ่า งานอะไรคะอาจารย์
อ๋อเป็นงานประชาสัมพันธ์ครับเรื่องของการรักษามะเร็งต่อมลูกหมากด้วยการผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์
อ๋อ
นะครับซึ่งเขาก็จะเล่าเลยว่าเทคโนโลยีใหม่เนี่ยมันดียังไงนะ
อืม
ค่ะ
ครับก็ถ้าคร่าวๆเลยก็คือเมื่อก่อนเราต้องผ่าตัดเปิดแผลใหญ่เสียเลือดเยอะนอนโรงพยาบาลนาน
อืม
นะครับปัจจุบันนี้พอใช้หุ่นยนต์เนี่ยครับเราเป็นแผลเล็กๆเองครับแผลหนึ่ง
ค่ะ
ประมาณไม่เกินหนึ่งเซนติเมตร
ค่ะค่ะ
นะครับแล้วเราก็ใช้หุ่นยนต์เนี่ยเข้าไปช่วยผ่าตัด
อืม
พัก
นะครับ
คล้ายๆกับสองกล้องเหมือนกับสอง
ฟื้นพักฟื้นไม่นาน
อ่า
กล้องใช่ไหมคะ
เป็นการส่องกล้องด้วยแล้วก็ใช้หุ่นยนต์เข้าไปช่วยมันด้วยแผล
แผลเล็ก
งั้น
แล้วก็
เล็กฟื้นตัวเร็ว
พักเออฟื้นตัวเร็วได้
คุณไม่ต้องห่วงคือ หนึ่งก็คือมะเร็งต่อมลูกหมากไม่ต้องไปตรวจเหมือนแมมโมแกรมไม่ได้มีการบีบหรืออะไรถ้าเป็นแล้วไม่ได้ตัดศูนย์ถ่วงคุณ
ค่ะ ใช่ ไม่ไม่ตัดอะไร ค่ะ
ใช่ครับ
คือมีหุ่นยนต์ในการที่แบบว่ารักษาอย่างดี
นะคะ ใช่ นะ
เจอเร็วก็ยิ่งดี
หายเร็ว
จริงใช่ถ้ามีพันธุกรรมรีบไปเลยไปตรวจคัดกรองตั้งแต่อายุ
เจอเร็วก็รัก
สี่สิบ แค่ตรวจเลือดเองไม่ต้องกังวลอะไรนะคะวันนี้ได้ข้อมูลดีมากๆเลยนะคะจากนายแพทย์นุพัฒน์ยอดคุณธรรมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาศัลยศาสตร์ทางเดินปัสสาวะและระบบสืบพันธุ์เพศชายโรงพยาบาลจุฬาภรณ์วันนี้ขอบคุณคุณหมอมาก
ใช่
ขอบคุณนะคะคุณหมอค่ะขอบคุณนะคะวันนี้ขอบคุณชุดพิธีกรด้วยนะคะจากมิสเตอร์มิงและอะแมสมีค่ะ
ๆนะคะ ค่ะ
วันนี้เราสี่คนลาไปก่อนค่ะ พวกเราผู้หญิง
ผู้หญิงยกกำลัง
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
ยกกำลังแจ๋ว
แจ๋ว
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เออคุณหมอเก่ง